มีไหมครับเดี๋ยวเราจะเริ่มสอนการเขียนแผนภูมิดาวเหินท่านที่อยู่ด้านนอกที่สนใจก็เรียนเชิญกลับเข้าห้องเรียนเลยครับ ระหว่างรอครับ เขียน ตีตารางแบบนี้ก่อน ตีตารางแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ช่องแต่ละช่องนะครับ เว้นให้มันมี ตัวเลขได้ นะครับ3ตัวแบบนี้ ไม่ต้องใส่กรอบแบบนี้นะแต่ให้รู้ว่าในแต่ละช่อง จะมีเลขอยู่3เลขในแต่ละช่อง นะครับตีตารางให้พอ ถ้าแบบนี้เนี่ย ของคุณใช้2บรรทัดเป็น1ช่อง ด้านนี้นะ2บรรทัดเป็น1ช่อง นะครับส่วนด้านนี้ก็แบ่งกันเองเพราะว่าคุณจะเขียนเลขเนี่ยมันมีเลขอยู่ช่องบนกับเลขช่องล่าง นะครับ นะครับถ้าตีตารางเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาอารัมภบทกันนิดนึงบอก วิชาแผนภูมิดาวเหิน มันคืออะไรนะครับ จริงๆศาสตร์เนี่ยได้จากการที่ปรมาจารย์ฮวงจุ้ยท่านศึกษาดวงดาวบนท้องฟ้า แล้วมาเทียบกับเหตุการณ์นะครับเราจะบอกว่าวิชาฮวงจุ้ย เนี่ยมันคือวิชาสถิติ นะครับ มันบางทีมันไม่มีคำอธิบายอะแต่มันได้จากการที่ปรมาจารย์ฮวงจุ้ยท่านเก็บสถิติ แล้วก็ เก็บรวบรวมว่าถ้าแบบนี้แบบนี้เกิดเรื่องราวอะไรแบบนี้นะครับที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นเหมือนวิชาที่ถูกสาป สาปเพราะอะไรครับ เวลาปรมาจารย์ฮวงจุ้ยท่านอยากจะศึกษาเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่ง มันได้จากการที่ จักรพรรดิ รบชนะ พอตีได้เมืองเมืองหนึ่งเขาก็สั่งให้สินแสเนี่ยกุนซือเนี่ยไปเลยจัดการวางผังเมือง เขาก็จะวางผังเมืองเลยว่าบ้านเมืองเนี้ย หันด้านนี้ ตรงนี้หันด้านนี้ แล้วเก็บสถิติว่าคนที่เข้ามาอยู่คนราศีนี้ราศีนี้ราศีนี้เกิดปีนั้นปีนี้ อยู่ในบ้านแบบนี้ในช่วงเวลาแบบนี้เกิดเรื่องราวอะไรขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าเราเรียนไปเราจะรู้ว่า บ้านฮวงจุ้ยไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน มันเหมาะสำหรับคนบางคนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีบางเมืองที่ร่มจมทั้งเมือง เพราะเนื่องจากถูกเป็นหนูทดลอง นะครับถูกเป็นหนูทดลองเพราะฉะนั้นวิชานี้จึงเป็นวิชาที่ถูกสาป นะครับเรานำไปใช้ในทางที่ดีก็ดีนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือห้ามนำวิชานี้ไปทำร้ายคนอื่น เอาไว้ช่วยเหลือคนอื่นโอเคนะครับแต่ไปทำร้ายคนอื่นนี่เข้าตัวเต็มๆนะครับ อ่ะทีนี้พอเวลาท่านอย่างที่เมื่อกี้อารัมภบทบอกว่าท่านศึกษาจากการที่ดูดวงดาวบนท้องฟ้า เวลาเรามองด้วยตาเปล่าครับมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับดูไปที่กลุ่มดาว ไถ นะครับเราก็จะเห็น7ดวง นะครับตั้งแต่หัวจนถึงด้ามคันไถ แต่ในวิชาดาวเหินเนี่ย มันมีดาว9ดวงใช้9หมายเลขตั้งแต่1ถึง9นะครับดาวดวงที่8กับดวงที่9เนี่ยมันอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของกลุ่มดาวคันไถตรงด้ามคันไถแต่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แต่ปรมาจารย์สมัยเมื่อก่อนท่านคงนั่งทางใน นะครับแล้วมองเห็นว่ามันมีอีก2ดวงซ่อนอยู่นะครับมันเป็นดาวช่วยเหลือนะครับ ก็มีดาว9ดวง นะครับมีดวงดาว9ดวงแล้วเราก็จะเอาดาว9ดวงเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในแผนภูมิดาวเหิน นะครับ ทีนี้ สิ่งที่ จำเป็นที่จะต้องรู้เกี่ยวกับวิชานี้ก็คือนะครับเมื่อ มันมีดาว9ดวง ปรมาจารย์ฮวงจุ้ยเราเก่งกว่า นักวิทยาศาสตร์หลายคนเพราะเขารู้ว่าปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ นะครับ ก็คือเรื่องเวลา ถ้าใครเคยเรียนฮวงจุ้ยมาแล้วเราจะบอกว่าทุกครั้งเวลาหรือว่าแม้แต่พี่รอนสอนเองนั่นก็จะบอกว่าเวลาจะเกิดเรื่องราวหรืออะไรพวกนี้ในฮวงจุ้ยมันประกอบด้วย3ปัจจัย คือฟ้าดินแล้วก็คน ถ้า3องค์ประกอบนี้ไม่ครบไม่เกิดเรื่องราว นะครับฟ้าก็คือห้วงเวลาดินก็คือตำแหน่งที่เราอยู่คนก็คือผู้ที่เข้าไปอยู่ในอาศัยนะครับมันถึงจะเกิดเรื่องราวตรงด้านนี้ได้นะครับทุกอย่างต้องมีฟ้าดินคนนะครับถึงจะเกิดเรื่องราวมีฟ้าไม่มีดินไม่มีคนก็ไม่มีอะไรมันก็เป็นห้วงเวลาผ่านไป โดนกับแต่ใครบ้างเท่านั้นมีดินไม่มีคนเข้าไปอยู่อาศัย นะครับก็ไม่เกิดเรื่องราวอะไรมันก็ยังเป็นที่รกร้างหรือเป็นบ้านร้างอะไรพวกนั้นก็ว่ากันไป นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ก่อนเงื่อนไขมันจะต้องประกอบด้วย3ปัจจัย ทีนี้ ปัจจัยแรกเลยฟ้าคือเรื่องห้วงเวลา เพราะฉะนั้นนิยามอันแรกเลยเราต้องมากำหนดห้วงเวลาให้ได้ก่อนว่าเอ๊ะห้วงเวลาในทางฮวงจุ้ยเขากำหนดกันมาอย่างไง นะครับสำหรับคนที่เคยเรียนมาแล้วก็พอจะทราบว่าห้วงเวลาเนี่ยตอนสมัยเราเรียนกันยุค7ยุค8เนี่ยตอนนี้มันเริ่มเข้ายุค9แล้วเอ๊ะแล้วมันเริ่มนับกันตอนไหน ครับ ในทางฮวงจุ้ยครับ ดาวมี9ดวง เราก็แบ่งยุคออกเป็น9ยุคเหมือนกัน ยุคละ20ปี นะครับยุคละ20ปีเพราะฉะนั้นเราก็จะมียุค1ยุค2ยุค3ยุค4ไปจนถึงยุค9แล้วพอครบ9ยุค เขาก็จะเริ่มขึ้นยุค1ใหม่แต่เขาจะเรียก ไอ้ยุคที่ครบ9ยุคที่ผ่านไปแล้วว่า1ยุคใหญ่ นะครับเป็น1ยุคใหญ่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยที่มีการบันทึกกันมาเนี่ยมันเป็นพันปีกว่าแล้วเพราะฉะนั้นมันผ่านมาไม่รู้กี่ยุคใหญ่แล้วก็จำได้ง่ายๆยุคหนึ่งก็ร้อยกี่ปี ร้อยเท่าไหร่180 ปีนะครับเพราะ9ยุคยุคละ20 ปีก็180 ปี นะครับอ่ะทีนี้เรามาอยู่เรารู้แล้ววัฏจักรมันเริ่ม1ถึง9ยุคละ20 ปีปัจจุบันครับ ปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่วันที่4 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ4 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นวันแรกของยุค9คือปัจจุบันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีระยะเวลา20 ปี นั่นคือไปจนถึง3 กุมภาพันธ์ 25เท่าไหร่87ถูกไหม20 ปี ถูกไหมปีนี้2567ใช่ไหมเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากจะรู้ว่าไอ้เวลาที่ก่อนหน้านั้นเป็นยุคอะไรเราก็แค่เอาปีพศหรือปีคศก็ได้ลบออกทีละ20 ปี20 ปีเราก็จะรู้ว่าห้วงเวลาดังกล่าวเนี่ยที่เรากำลังคุยกันอยู่นั้นนะมันเป็นยุคอะไร อันนี้ทันนะมีใครไม่ทันเรื่องห้วงเวลาไหมนะครับว่ามันแบ่งยังไงนะครับปัจจุบันเป็นยุคอะไรครับ ยุค9แล้วนะครับยุค9นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเดินแผนภูมิดาวเหินพวกหน้านี้ใน เนื่องจากเวลามันเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นหลายช่วง ช่วงสุดท้าย เรามาดูวิธีการอ่านแผนภูมิดาวเหินกันเอาไหม เขียนเป็นอ่ะแล้วเขียนไปเพื่อทำอะไรอ่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนการอ่านแผนภูมิดาวเหินกันนิดหนึ่งแต่ก่อนจะถึงเวลานั้นมีกิจกรรมเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำ นะครับ อ่ะเริ่มแรก นะครับรู้ห้วงเวลาไปแล้ว มาดูบนตารางครับตรงนี้นะครับ เรามีช่องนะครับ เราแบ่งบ้านของเราเนี่ยนะครับ แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมแต่ว่าในความเป็นจริง ทิศที่ใช้วัดในบ้านเป็นสี่เหลี่ยมหรือเปล่าครับ เป็นไหม เป็นปะ ตอนมาเรียนใหม่ๆเขาบอกว่าโอ้โหบ้านหลังเนี่ยเรามีทางด้านเนี้ยเราก็บอกโอ้บ้านเราเป็นสี่เหลี่ยมเลยมาถึงตีช่องแบบนี้เลยทิศนี้ต้องเป็นทิศนั้นที่นั้นแต่ในความเป็นจริง บ้านเรามันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมทิศในบ้านเรามันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนตารางที่เราเห็น นะครับมันจะอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวาก็แล้วแต่ เคยเรียนหรือยังครับ มีใครเคยเรียนไหม ถามก่อนเดี๋ยวจะได้ย้อนกลับไปใหม่ยังทัน เคยเรียนไหม แผนภูมิดาวเหิน เคยเรียนกี่ครั้ง ไม่เคยเรียนเลยมาใหม่ครั้งแรกเลย โอเค นะครับ อ่ะเมื่อกี้ตอนแรกผมเล่าไปเรื่อง เวลาก่อนนะครับว่าฮวงจุ้ยเวลาเราจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นเนี่ยมันจะประกอบด้วย3ตัวแปรก็คือฟ้าดินคนนะครับฟ้าก็คือห้วงเวลานะครับเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วว่าห้วงเวลานะครับปรมาจารย์ฮวงจุ้ยศึกษาดวงดาวบนท้องฟ้าดูกลุ่มดาวไถนะครับเห็นมี9ดวงแล้วก็ศึกษาปรากฏการณ์เก็บมาเป็นรวบรัดเก็บเป็นสถิติแล้วมาทำ เรียกรวบรวมข้อมูลแล้วดูว่าอ๋อถ้ามันเจอแบบนี้มันจะเกิดเรื่องราวอะไรแบบนี้ขึ้นอันนั้นคือเรื่องของฟ้าหรือเวลานะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องคนนะครับเรื่องทิศทางนะครับตารางที่ผมเห็นเนี่ย นะครับเวลาเราจะเขียนแผนภูมิดาวเหินเนี่ยปัจจัยที่ต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านหรือดินนั้นนะครับ เราดูต้องที่มาของพลัง นะครับสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกพลังมันมาจากเขาใช่ไหมครับเราลงมาจากเขาพอเจอน้ำโดนดักใช่ไหมครับ น้ำมันก็เป็นเหมือนเขื่อนพลังมันมาเจอน้ำมันก็ถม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 กันเราไหลย้อนกลับเข้าบ้านเรามาอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นพลังเนี่ยมันมาจากหน้าบ้านเข้าทางหน้าบ้าน เมื่อก่อนมันมีน้ำเป็นตัวนำพลังปัจจุบันครับมันมีถนน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเขียนแผนภูมิดาวเหิน จะสังเกตเห็นว่าผมจะมีแนวถนนอยู่ นะครับมีแนวถนนอยู่ พลังมันจะวิ่งตั้งฉากจากแนวถนนเข้าสู่ตัวบ้าน เพราะฉะนั้น ทิศ หลังบ้าน ที่จะใช้ในการเขียนแผนภูมิดาวเหินมันอ้างอิงจากถนนหรือที่มาของพลัง พูดอย่างนี้เนี่ยทุกคนก็จะเริ่มงงแล้ว นะครับ แต่หลายคนนะครับหรือหลายบ้านบางคนที่มาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการตั้งเคสเนี่ยชอบไปวัดที่เปล่าแล้วถามบอกว่าไอ้ทิศอิงมันทิศอะไร เวลาคุณไปยืนวัดที่เปล่าเนี่ยลำบากมากหรือแม้แต่บ้านคุณเองมันก็ลำบากถูกไหมครับเพราะมันไม่รู้จะเอาหลักตรงไหนเล็งไป ใช่ไหมครับอาจจะวัดไปอ้าวแล้วมันเล็งตรงไหนอะ ตำแหน่งยืนเราโอเคละแต่ไอ้ทิศทางที่วัดไปอะคุณบิดนิดเดียวมันก็คนละองศาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงยืนยันเสมอว่าเวลาจะวัดทิศพวกนี้ถ้าเป็นไปได้ วัดที่ถนน นะครับหนึ่งคุณปลอดจากสนามแม่เหล็กที่มารบกวนเข็มทิศคุณแน่นอนสองมันมีแนวถนนให้คุณดู ใช่ไหมสมมุติตรงนี้เป็นแนวถนนผมยืนอยู่ผมวัดไปที่ถนน มันมีเส้นแนวถนนให้เราวัดให้เราเล็งว่าโอ้เราวัดทิศทางของถนนเนี่ยไม่ว่าคุณจะวัดไปทางนี้ หรือย้อนกลับมา ได้ทั้งนั้น ถ้าวัดไปทางนี้พลังที่ตั้งฉากกับถนนก็คือองศาที่อ่านได้ลบ90เพราะว่าเข็มทิศของเรา เดินตามเข็มนาฬิกาเสมอเลขมันเพิ่มตามเข็มนาฬิกาเสมอองศาเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นคุณวัดที่ถนน จะได้ความแม่นยำมากกว่าวัดที่ตัวบ้าน เวลาวัดที่ตัวบ้านน่ะคุณเล็งขอบกำแพงบ้านไม่เจอ หรือว่าถ้าบ้านใหญ่มากคุณมีรั้วบ้านคุณยิ่งงงใหญ่เลยไม่รู้จะวัดที่ไหนเพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำเสมอว่าถ้าเป็นไปได้วัดที่ถนนเพราะมันมีแนวถนนให้คุณดู นะครับวัดที่แนวถนนแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะพอเวลาวัดแนวถนนได้ลองวัดสองข้างวัดมองไปข้างหน้ากับวัดมองย้อนหลัง ถ้ามองย้อนหลังไปองศาหลังบ้านก็คือองศาที่เราอ่านได้บวก90ถ้าเราวัดไปข้างหน้า องศาที่อ่านได้ก็คือองศาลบด้วย90คือทิศหลังบ้าน นะครับนั่นคือองศาที่จะได้ทิศของหลังบ้าน นะครับทีนี้ สำหรับที่ ท่านที่เคยมาแล้วในเรื่ององศาหรือที่เราเคยเรียนกันมานะในเข็มทิศเนี่ย ทิศทั้งหมดมันมี360องศาเราแบ่งออกเป็นทิศหลักๆเนี่ย ตามตอนแรกเลยในฮวงจุ้ยเริ่มต้นมีแค่4ทิศคือเหนือใต้ออกตก นะครับมี4ทิศหลังจากนั้นพัฒนาขึ้นมาก็คือมีทิศเฉียง นะครับอีก4ทิศเพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นมันจึงมีทั้งหมด8ทิศทางหลักๆนะครับ8ทิศทางหลักๆเพราะฉะนั้น8หาร360ก็จะได้45องศาต่อทิศ ถูกไหมครับ ในทางฮวงจุ้ยครับทุกอย่างเนี่ยเขาประกอบด้วยฟ้าดินมนุษย์เหมือนกัน ทิศพวกนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในแต่ละทิศที่เมื่อกี้เราพูด8ทิศหลักเนี่ยพวกนี้ มันก็ซอยย่อยออกไปอีก3ทิศเป็นทิศย่อยที่1ทิศย่อยที่2ทิศย่อยที่3ตามเข็มนาฬิกาเหมือนกัน นะครับเวลาถ้าคุณไปศึกษาดูคุณจะเห็นว่าไอ้ทิศย่อยพวกนั้นเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นภูมิฟ้าภูมิดินภูมิมนุษย์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ใน3ทิศย่อยเนี่ย มันก็คือรวมกันเป็นทิศหลักทิศหนึ่ง นะครับ15องศาเพราะฉะนั้นในแต่ละทิศย่อย15องศามันก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับในทิศทางตรงด้านนี้พอมันแบ่งย่อยปุ๊บมันก็เลยมีผลกับการเขียนแผนภูมิดาวเหินเพราะฉะนั้น ลำดับแรกของการเขียนแผนภูมิตรงนี้1คุณต้องรู้เวลา2คุณต้องรู้ทิศทางของบ้าน นะครับทิศทางของบ้านว่าเป็นทิศทางอะไร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รู้2ตัวแปร เขียนแผนภูมินี้ไม่ได้ เมื่อเขียนแผนภูมิดังนี้ไม่ได้ถามบอกว่าอ้าวแล้วจะไปทำฮวงจุ้ยยังไงก็ใช้วิชาอื่นไปแทนนะครับวิชานี้มันเป็นแค่หนึ่งในเครื่องมือที่ใช้บอกว่าเราจะทำอะไรกับบ้านที่ของเราอาศัยอยู่ นะครับ เข้าใจไหมครับนะครับ ทิศ360องศาแบ่งออกไป8ทิศแต่ละทิศแบ่งซอยย่อยออกไปเป็น1 2 3ตามเข็มนาฬิกานะครับทีนี้ถ้าคุณได้รับเอกสารไปแล้วในเรื่องทิศทางหรือเรื่องราศีคุณจะเห็นว่าเอ้ยในทั้งหมดเนี่ยที่เมื่อกี้เราคุยมานะครับ8ทิศหลักมี3ทิศมันมี24ทิศ มันมีราศีแค่12ราศีเท่านั้นเอง ที่วางกระจายอยู่ในทิศทางต่างๆในนี้ ในทางฮวงจุ้ยครับเขาบอกว่า บ้านที่คุณอาศัยอยู่ถ้าหลังบ้านของคุณวัดไปแล้ว ตกอยู่ในช่วงที่มันมีราศีอยู่ไม่ว่าราศีอะไร ถือว่าบ้านนั้นมีพลังราศี แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณวัดไปแล้วมันตกอยู่ใน ทิศที่ไม่มีราศี อาจารย์เรียกบ้านพวกนี้ว่าบ้านมังกรตาย คือมันไม่มีพลังดินที่จะมาเสริมเราเพราะฉะนั้นเวลาถ้าคุณไปอยู่ในบ้านในทิศทางเหล่านี้เนี่ยมันใช้พลังคนล้วนๆนะครับอันนั้นก็คือปัจจัยข้อที่2นะครับถ้าคุณหาบ้าน ต้องตกอยู่ในองศาที่มันมีราศีส่วนมันได้ราศีอะไรถูกต้องดีกับคุณหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยที่สุดคุณได้พลังที่มันเป็นบ้านที่มีราศี นะครับ ได้2ปัจจัยไปแล้วอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คุณพี่ครับ อยากรู้ชะตาบ้านไหม อ่ะ เอาไหม หน้าบ้านอิงทิศอะไรครับ ตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงเหนือ หน้าบ้านเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะโอเค เพราะฉะนั้นหลังบ้านเป็นทิศอะไรครับ ออกเฉียงใต้ให้เวลาคิดอีกมาถึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพอสุดท้ายพอเขียนดาวเสร็จก็บอกว่านี่ไม่ใช่บ้านฉันแน่นอน ไม่เป็นไรครับแค่อยากจะให้รู้เดี๋ยวเราจะเขียนดาวขึ้นมาดู นะครับถ้าหน้าบ้านเป็นตกเหนือหลังบ้านเป็นอะไรครับ ออกใต้นะครับเราก็เขียนไปเลยออกใต้ เราก็ใส่ทิศที่เหลือเข้าไปให้ครบ นะครับ ผมเขียนที่ถูกไหมเนี่ย ถ้าผิดแย้งเลยนะ เดี๋ยวพาพวกเราหลงทิศกันหมดนะครับเขียนทิศก่อนนะครับ นะได้แล้ว นะครับทิศทาง ต่อไปครับ เมื่อกี้เราบอกแล้วบอกว่าในทิศพวกหน้านี้มันมีทิศย่อยด้วย นะครับ ลองเลือกมาสักหนึ่งทิศก็ได้ครับทิศย่อยจะเอาทิศย่อยที่เท่าไหร่1 2 3เลือกได้เลยครับเพราะอันนี้ยังไงก็เป็นแค่ตัวอย่าง นะครับเลือกมาเลยนะครับอ่ะให้เลือกแล้ว1 2หรือ3 1โอเคนะครับเดี๋ยวเรานี้เราจะเลือกเขียนแผนภูมิทิศย่อยที่1นะครับ ใส่ไป ใครที่เชิญอาจารย์ไปตรวจบ้าน แล้วก็ได้ตารางแบบนี้ แล้วก็มีกำกับทิศย่อยด้วยพอเวลามันมีรายการแก้เคสปุ๊บพยายามจะไปตั้งเคสในทิศนี้ทิศเดียว มันไม่ใช่นะครับตารางนี้แค่ไว้เขียนดาวแต่เวลารายการแก้เคสเนี่ยมันอยู่ในทิศทั้งทิศนะครับทิศใหญ่ๆทั้งทิศนะครับเข้าใจอันนี้แค่เอาไว้เขียนดาว ได้ทิศทางของบ้านมาแล้วเราได้อะไรมาแล้วครับในสามภูมิ ได้อะไรครับได้ภูมิดินมาแล้ว นะครับใช่ไหมเพราะทิศทางของบ้าน ต่อไปภูมิฟ้าครับเวลาครับ เวลาที่จะเรามาเขียนในตารางตรงนั้นนี้เราดูว่าบ้านหลังเนี้ยหรือตึกเนี้ยหรือห้องแถวเนี้ย มันสร้างเสร็จ และ ใช้คำว่าและนะ และ คนเข้าไปอยู่อาศัยครั้งแรกเมื่อไหร่ ถ้ามันครบสองปัจจัย เกิดเรื่องราวแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ไปดูเมื่อกี้บอกห่วงเวลาไว้แล้วปัจจุบันยุค9ใช่ไหมครับนะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดในช่วงเวลาไหนก็คำนวณดูว่าเป็นยุคอะไรอยากได้ยุคอะไรครับ ยุค9เลยเหรอ เอายุค9เลยเหรอเอายุค8ยุค8 1คนยุค9 1คนที่เหลืออยากได้ยุค เอาทุกยุคเลย นะเดี๋ยววันนี้เรามาเขียนมาทุกยุคเลยนะเอาไหมหัดเขียนกัน นะครับ อ่ะสรุปว่าเอายุค8เพื่อ ว่ายุค8อยู่ในยาวนานไม่ใช่ มันก็ยาวนานนะทุกยุคละ20 ปีมันก็ยาวทั้งนั้นแหละมาถึง ต่างคนต่างความคิดเห็นไม่มีอะไรที่ตามยุคไป ยกเว้นว่ามันมีชัยภูมิช่วย นะครับบ้านในทุกยุคต่อให้เป็นยุค5ยุคอะไรก็ตามการที่มันข้ามยุคได้เนี่ยปัจจัยหลักเลยคือชัยภูมิเอื้อ มันมีภูเขาหลังน้ำหน้าที่คอยส่งพลังให้กับบ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้นมันถึงจะข้ามยุคได้ ยกเว้นอีกกรณีหนึ่งก็คือบ้านองศาพิเศษ ที่มันข้ามยุคได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องมีตัวช่วยคือหน้าน้ำหลังภูเขา ไม่งั้นข้ามยุคไม่ได้ นะครับหลายๆคนที่อยู่คอนโดยุค8ปัจจุบันทำไมอาจารย์ให้ยังอยู่เพราะบางคอนโดมันมีน้ำอยู่ นะครับมันก็เลยยังข้ามยุคมาได้ไม่ใช่ว่าบ้านหลังนี้มันอยู่นิรันดร์กาลไม่มีครับเดี๋ยววันนี้เราเรียนกันแล้วเราจะรู้ว่าไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน นะครับอ่ะสรุปอีกทีเอาอะไรยุค8ยุค9ยุค เริ่มยุค8ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเขียนดาวยุค9กันโอเคไหม นะครับเดี๋ยวบ้านยุค9เอาทิศทางนี้ด้วยมั้ยหรือเปลี่ยนทิศ เปลี่ยนทิศด้วยนะมามีเวลากันจนถึงบ่าย 3:30อ่ะยุค8 เมื่อได้ยุค ใช่ไหมครับหรืออายุของบ้านแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้นำอายุ ของบ้านหรือยุคของบ้านเนี่ยใส่ในพระราชวังตรงกลาง มีคำศัพท์มาแล้ว ไอ้หนึ่งช่องช่องอย่างเนี้ยแต่ละช่องเนี่ย มีชื่อเรียกว่าพระราชวัง ถ้ามันอยู่ด้านหน้าบ้าน พระราชวังหน้า ถ้าอยู่หลังบ้าน พระราชวังกลาง ถ้าพระราชวังหลังถ้าอยู่ตรงกลางพระราชวังกลางนะครับโอโถงนะครับชื่อระโหฐาน แนวตรงกลางจากหน้าบ้านถึงหลังบ้านมีชื่อเรียกครับ แนวชีพจรมังกร นะครับจากหน้าบ้านเลยทะลุ ถึงหลังบ้านแนวเนี้ย แนวชีพจรมังกร มาเรียนหลายเรื่องเอาเก็บเล็กเก็บน้อยไปแนวชีพจรมังกรครับ ห้ามตั้งน้ำ เวลาเขาบอกว่ามีน้ำหน้าบ้าน ตั้งน้ำหน้าบ้านได้ครับแต่ห้ามตั้งทับแนวชีพจรมังกรคุณจะเยื้องไปซ้ายเยื้องไปขวา อันนั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับ เสร็จเรียบร้อยเมื่อเรายืนอยู่ในบ้าน หันหน้าไปที่หน้าบ้านที่ประตูหน้า ขวามือ เรียกฝั่งเสือ ซ้ายมือเรียกฝั่งมังกรเพราะฉะนั้นเวลาเรามาเรียนฮวงจุ้ยปุ๊บเขาพูดว่าเสือมังกรเราเข้าใจตรงกันว่าเรายืนอยู่ในบ้านหันหน้าออก ขวามือคือเสือ ซ้ายมือคือมังกร นะครับได้คำศัพท์ไปเยอะละหนึ่งพระราชวังนะครับมันคือไอ้ช่องพวกนี้นะครับเรียกพระราชวังอยู่ด้านหน้าก็พระราชวังหน้าอยู่หลังก็เรียกพระราชวังหลัง นะครับ แนวตรงกลางตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านแนวชีพจรมังกรนะครับเขาห้ามตั้งน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใครมีน้ำหน้าบ้านส่วนใหญ่ เขาก็จะตั้งเยื้องมาทางนี้ นิดหนึ่ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันก็ยังเป็นเสือ ฝั่งนี้มันเป็นมังกร นะครับเวลาถ้ามีใครน้ำหน้าบ้านเวลาเขาตั้งอ่ะเขาจะตั้งเยื้องมานิดหนึ่งเยื้องไปทางฝั่งมังกรนะครับมังกรขาดน้ำไม่ได้นะครับตั้งน้ำฝั่งเสือจะเสียหายเรื่องเงินทอง นะครับอันนี้คือหลักๆนะครับเป็นเกร็ดนะครับ ได้มาละได้หนึ่งตัวเลขมาแล้ว นะครับเมื่อกี้บอกยุค8นะครับเอา8ใส่ไว้ตรงกลาง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ต้องจดกฎเกณฑ์นะครับ กฎการเดินดาวครับ การเคลื่อนที่ของพลังภายในบ้าน นะครับตามสูตรข้างบนเลย นะครับใครจดไม่ทันจดไปเลยอันนี้ต้องจดไว้ให้อ่านเจอหาง่ายๆ